I Love Thailand สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน SCB e-Passbook รถจักรยานยนต์ Honda
นี้อันนี้
สนใจ sudden death ไหมดวลกันตัวตัวสนใจไหมข้อแรก
Sudden death ว่ะ
ข้อหนึ่งเอาใครกับใครใครกับใคร
ก็ท้าพี่อย่างนี้เลยเหรอ
ดวลตัวตัวไหมข้อแรก
ต่อหน้าประชาชนเยอะแยะขนาด
คนอื่นห้ามกด
เฮ้ยมึงไปกัดกันหน้าวัดไป
ขา
มึงออกไปกัดกันหน้าวัดไป
หนูเอง
อ้าวหนูเหรออ้าวพ่อเหรอ
อ้าวอย่ากัดกัน
เอาเป็นข้อ2นะข้อแรกเราต่างฝ่ายต่างตบกันก่อน
ได้ มา
เดี๋ยวหลังจากนั้นข้อ2คุณอยากจะดวลตัวตัวยังไง
สำหรับโก๊ะข้อไหนก็ได้เลยครับ
นี่
เกมท่องเที่ยวไทยสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
งั้นข้อแรกช่วยกันก่อนนะคะ
เออ
ไปดูกันว่าสถานที่นี้คือที่ไหนค่ะ เฮ้อ ที่ไหนคะ
นี่ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ ภูชี้ฟ้า
เก่งมาก ตอบแล้วดิ เก่งมาก ภูชี้ฟ้า
โก๊ะ พี่อยากให้โก๊ะส่วนตัวกับพี่เจี๊ยบนะแต่เท่าที่เห็นแล้วเฮ้ยพี่เจี๊ยบถอยเถอะ มันขึ้น
อย่าไปรับคำท้า
สระอีมาแค่นี้มันสามารถตอบได้ว่าภูชี้ฟ้าถ้าไม่รู้ไปมากกว่านี้แกเป็นทีมงานใช่ไหม
คุณ ไปดูว่าภูชี้ฟ้าหรือเปล่าถ้าใช่ต้องวางให้ถูกด้วย ใช่หรือไม่
อะไรฮะ
อ่ะไป
สุดยังวะเนี่ย
บอลสดเลยบอลสดบอลสด
มันติดลาวมันติดลาว ไปทางนี้ไปทางนี้
ใหม่
ไม่โอ้เชื่อพี่ไป ไปขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย
เอาลงมาค่อยๆลงค่อยๆลง
มันติดฝั่งลาวอ่ะมองลงไปโอ้โอเพื่อนบ้านชาวลาวมองกลับเข้ามาโอ้โอชาวไทย
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
อันนั้นมันสามเหลี่ยมทองคำหรือเปล่าเจ๊
ไม่มันติดจริงๆค่ะ
สามเหลี่ยมทองคำหรือเปล่า
คือฟังก่อนเรียนหนังสือ
บอกตรงๆนะอา
ค่ะ
พูดจริงๆคือไม่อยากใช้ก็ได้อยากจะเฟี้ยงไปแปะตรงไหนก็ได้เพราะว่าคะแนนนำเยอะจังอะ
26 ต่อ 21 เนี่ยนะ ภูชี้ฟ้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไปดูกันนะคะ
อุ้ยตื่นเต้น
เป๊ะ
ข้อนี้รับเต็ม3คะแนน พลเมืองอาวุโสก็มีส่วนร่วมในข้อนี้นะคะ ซึ่งเป็นอย่างที่พี่ผัดไทยว่าจริงๆภูชี้ฟ้านี่เป็นยอดภูที่สูงที่สุดในเทือกเขาดอยผาหม่น
สบาย
พื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ติดชายแดนไทยลาวจริง
ใช่มองไปปั๊บพี่น้องชาวลาวตรงนั้นหันกลับไปพี่น้องชาวไทยอย่างนี้เลย
เราจะไม่ไปดูคนนะคะ เราไม่ดูคนกันที่นั่น
ไม่คงไม่ดูแล้ว
เราไปดูไฮไลท์ของเราจะเป็นทะเลหมอกที่สวยงามมาก คือต้องตื่นแต่เช้าไปดูทะเลหมอก แล้วพระอาทิตย์
เดี๋ยวพอหมอกมันจางปั๊บมองไปอ๋อพี่น้องชาวลาว
พอแล้ว เราไม่ดูพี่น้องอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อ้าวแล้วหมอกมันไม่จางเหรอเดี๋ยวแดดออกหมอกก็จาง
มันจางแต่จะเล่าให้ฟัง
การเมืองหรือไงเนี่ยฮะเยี่ยมชมประชาชนจัง
แต่จะเล่าให้ฟังว่าที่สวยงามและเป็นไฮไลท์ของภูชี้ฟ้าเนี่ยใครๆเขาก็ไปกัน
ใช่
ไปดูทะเลหมอก ซึ่งพระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาทะลุทะเลหมอกขึ้นมา ซึ่งมันสวยมาก หลังจากหมอกจางไปแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นทุ่งหญ้าที่แซมด้วยทุ่งดอกโคลงเคลงสวยงามมากนะคะสำหรับภูชี้ฟ้านะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงราย3 คะแนน ไปเที่ยวกันดีกว่า
ไปเที่ยวกันดีกว่า
ไปดูว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันอีกค่ะ
เชื่อไหมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ภากีสันกินอีกแล้ว
ถ้ำอะไร
ถ้ำขุนด่านโกะถ้ำขุนด่านโกะ
ตอบมาแล้วตอบมาแล้วอาตอบมาแล้วถ้ำ
ถ้ำอะไรคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
คิดก่อนดิ
ด่านแล้วมันจะมีไม้เอกตรงไหน
ตอบแล้วตอบแล้ว
ถ้ำตาลไป
ใจเย็นนะคะ
โอ้ให้โอกาสอะไรแหวะ
คุณฉันบอกเลยว่าการถามปัญหามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฉันแต่การควบคุมมนุษย์เหล่านี้ มันยากมาก ถ้าจะอย่างนี้อีกฉันจะเรียกหน่วยปราบจราจรมาปราบพวกแกแล้ว
เฮ้ยนั่นไงเพื่อนบ้านชาวลาว
เรื่องมันผ่านไปแล้วค่ะพี่ เรื่องมันผ่านไปแล้ว
ตอบมาตอบมา
ถ้ำภูผาเพชร
จะใช่ถ้ำภูผาเพชรหรือไม่ไปดูกันนะคะเราอยู่ไหน
สตูลอยู่ที่สตูลสตูลอยู่ตรงไหนตรงไหนสตูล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 
สตูล
เร็วหมดเวลา
อยู่ข้างล่าง
หมดเวลาหมดเวลา
สตูล
ซ้าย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 
ล่างสุดเลย
ลงลงลงอีกลงอีก
พอค่ะพอค่ะพอค่ะ
สามจังหวัดชายแดนใต้
อยู่ที่สตูลใช่ไหมคะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
เอาไปดูว่าถ้ำภูผาเพชรเนี่ยเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่า อยู่ไหนจ๊ะ
โอ้ยไม่คิดว่าตรงนั้นเลยอีกไกลเลยอีกไกลเลย
ก็ใช่ไงเพราะว่ามันอยู่
ลงไปไม่ถึง
มันอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวตอนแรกอะปักถูกแล้ว นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยขยับขยับ
เล่าให้ฟังถ้ำนี้สำคัญมากๆถือว่าเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดสตูลถือว่าเป็นอันดับที่4ของโลกนะคะ ทำไมเรียกว่าถ้ำภูผาเพชรภูผาเนี่ยมันมีเหมือนกับมันมีภูผาเลยใช่ไหมเพราะว่ามันสูงเป็นถ้ำที่มีเพดานสูง แล้วบนเพดานเนี่ยนะคะมีหินงอกหินย้อย
เป็นเหมือนแบบเป็นกากเพชรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันระยิบระยับเหมือนกับเพชรเพราะว่าเป็นหินงอกหินย้อยที่ยังไม่ตายยังมีน้ำไหลอยู่เป็นประกายเหมือนเพชรสวยมากๆแล้วตรงนี้นะคะนักโบราณคดีก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่อยู่ของมนุษย์โบราณนะคะยุคก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ 3,000 ปีด้วย ที่นี่ไปกันสักครั้งหนึ่งให้ได้นะคะอันดับ 4 ของโลกถ้ำภูผาเพชรจังหวัดสตูลค่ะ
โอ้โห ชอบมาก
สวยมากอันนี้สวยมาก
ก็ ข้อต่อไปดวลตัวตัวเปล่า
อยากจะตัวตัวเหรอ
กลัวก็ไม่ต้องเล่นก็
มาเลยดีกว่ามาเลยดีกว่า
แต่ไม่เอาวิดพื้นนะพี่เหนื่อยมาก พี่หอบอยู่ข้างนอกเมื่อกี้
สองพี่น้องนี้นะคะ
สองคนเท่านั้นนะ
เอาสองคนเหรอ
สองคนเหรอโอเค
แค่สองคนเอาเลย
ที่จริงอยากให้ไปเล่นกันที่บ้านสองคนนี้ไปเลยอ่ะเนาะง่ายๆ
ไม่เอาครับที่บ้านไม่มีปุ่มอันนี้
ไปดูว่า เราจะไปไหนกันต่อค่ะ
เขื่อนรัชประภา
เขื่อน
รัชประภา
เขื่อนรัชประภา
เขื่อนรัชประภาครับ
โอ้โห
เขื่อนรัชประภาใช่หรือเปล่านะคะถ้าใช่ต้องวางให้ถูกด้วย
โอ้โห
มาวางแล้ว
อะไรนะ จังหวัดอะไรนะ
สุราษฎร์
ไหนอะ
สุราษฎร์
ภูเก็ตค่ะ
สุราษฎร์
อยู่ภูเก็ตอยู่ภูเก็ต
ชุมพรแล้วก็ สุราษฎร์กับนครราชสีมา ชุมพรสุราษฎร์ต้องอยู่ประมาณนครราชสีมา สุราษฎร์ติดทะเล
มันออกไปนี่กรอบแตะฮะ
วางเลยพี่วาง
ไม่ใช่
พอแล้วพอแล้วหมดเวลาแล้ว
เชิญครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
อยู่ที่ไหนคะ
สุราษฎร์บ้านดอนครับ
บ้านดอนสุราษฎร์
แถวท่าขุนไปฝั่งนู้น
ทางนู้นเนาะ
บ้านเรา
นี่เด็กที่ไหนบ้านอยู่ไหน
สุราษฎร์อยู่ตรงแถว
เด็กสุราษฎร์ถามคนนี้เลย
คนสุราษฎร์นี่
คนสุราษฎร์นะ
คนรุงคนรุง
ลุงไรอะ
อยู่กับรุงป้าไปตลาด
โอ้ยนึกว่าพัทลุงนึกว่าพัทลุง อยู่กับลุงป้าไปตลาด
ไปซื้อปลาทูนี่
อย่างนี้ไม่คุยนะคะอย่างนี้ไม่คุยนะคะ อยู่สุราษฎร์ใช่ไหม แล้วจะอยู่ตรงไหนของแผนที่คะเขื่อนรัชประภา
โอ้โห
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวให้เมย่าเอ่ยซิว่าเป็นยังไงเขื่อนราชประภา
แหล่งใต้เลยแหล่งใต้
มากค่ะก็เปรียบได้เป็นกุ้ยหลินเมืองไทยนั่นแหละ
เนาะบรรยากาศ
แหล่งใต้เลย
สมบูรณ์มากๆปลาเยอะมาก
เขื่อนนี้ใช้ผลิตไฟฟ้าด้วยนะคะเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่เป็นแห่งที่สองของภาคใต้ น้ำที่นี่ก็ใช้สำหรับการชลประทานการผลิตกระแสไฟฟ้าการประมงน้ำจืดที่สำคัญบรรยากาศสวยมากอยากให้ได้ไปเพราะขึ้นชื่อได้เลยว่าเป็น
กุ้ยหลินเมืองไทย
ใช่ใครๆก็รู้ว่า
อยากไปอยากไป
เดี๋ยวครับขอโทษคือผมถูก
ไม่ได้แต่พี่วางถูกป่ะ
ช่างมันตรงนั้นแต่พี่ถูก
อ่ะปรบมือเป็นเกียรติให้เขาหน่อยเขาถูกเขาถูกเขาถูกเสียดายวางผิดไปนิดเดียวนะคะนิดเดียวเท่านั้นเอง
มา
ไปเที่ยวที่นี่กันดีกว่า กัปตันโก๊ะตี๋ขามีอยู่สองรูแค่นี้ค่ะ
ขอตอบครับ
อี
ลูกตาล
ไอ้โกถือว่าเอาแล้วเว้ย
ตอบเลยตอบเลย
เอาทำไมหนูคนจริงก็ตอบลูกตาลทำไมอ่ะ
ตอบลูกตาล
มันตั้งอยู่ที่จังหวัดอะไรเนี่ย
เพชรบุรีไง
ลูกตาล
อ่ะ
มันต้องขับรถอะไรไปวะ
ถ้าใช่ลูกตาล เดี๋ยวจบรายการเนี่ยไปเที่ยวลูกตาลกันไหมมันอยู่ไหนลูกตาลอยากรู้ใช่ลูกตาลไหม
ตอบเอาฮามั่งอะไรบ้างตายแล้วรายการ
ภูลมโลพี่วิลลี่ได้วางค่ะอยู่ไหน
ตรงไหนอะ
ภูลมโล
จังหวัดอะไรวะมิก
ภูลมโล
ไม่รู้เลยอันเนี้ย
เป็นภูมันก็ต้องข้างบนน่ะ
ภูต้องฝั่งเหนือ นั่นแหละ
อะไรนะ
อ่ะ
ไหนที่ไหน
เราไม่รู้ว่าภูลมโลอยู่ที่ไหนแต่เราแบ่งเขตแบบว่าดอยภูมออะไรอย่างนี้เราเรียนรู้ทุกวัน
ใช่
เราภูชีฟ้าอยู่ตรงนู้นใช่ป่ะ
ครับ
มันต้องใกล้ๆภูชีฟ้า
มันภูเหมือนกัน
มันภูมันต้องทางด้าน
เหนือ
นู้นคิดว่านะฮะ
ที่มองออกไปแล้วเจอประเทศ
ลาวลาว
และทหารกลับมา
ไทยไทยไทย
แล้วถ้ามองออกไปอีกฝั่ง
ลาว
แกไม่เที่ยวที่อื่นเลย
ไม่แกเจ้าของแกอยู่ริมนี้
ภูลมโล เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาไปดูอะไรกันที่นี่แล้วอยู่ที่ไหนในแผนที่ของเราครับภูลมโล
โอ้โห
ลงมาอีกอ่ะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ภูลมโลนี่อยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ ที่เขานิยมไปกันตอนนี้เพราะว่าเขาไปชมดอกซากุระเมืองไทยกันนะคะเวลาบานเนี่ยบานทั้ง 1,200 ไร่เลยนะคะ 1,200 ไร่ดอกนางพญาเสือโคร่งที่เยอะมากที่สุดภูลมโลจังหวัดเล ย
อันนี้มาร์กเลยอยากไปเที่ยวเลยพอฟังปุ๊บโอ้โหเฮ้ย
เราไปเที่ยวกันในเกมของเราทุกวันอาทิตย์
ครับ
ใจของเราก็อยากไปเที่ยวเมืองไทยของเราแล้วมันทำให้เรารู้ว่าเมืองไทยของเรามีสถานที่สวยๆงามๆอีกตั้งเยอะเพราะฉะนั้น ออกเที่ยวครอบครัวอีกครั้งหนึ่งไปเที่ยวเมืองไทยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เที่ยวเมืองไทย
ไม่ไปไม่รู้
ไทยออกไป
เวลาเราไปเที่ยวกันเนี่ยขับรถไปด้วยกันหรือว่าพอไปถึงสถานที่แล้วเราต้องมีเพลงเพราะๆฟังกันหน่อยเนาะ
เกือบลืมอ่ะ
เอาล่ะกดแล้วต้องตอบนะไปทายกันค่ะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร คุณโก๊ะตี๋ค่ะ
ชื่อเพลง ลูกตาลครับ พี่นำอยู่พี่ไม่แคร์ ตอบครับลูกตาล
จริงเหรอ
นามสกุลลอยแก้ว
อ่ะ ตอบว่าลูกตาลลอยแก้ว2คะแนนเป็นของพี่วิลลี่นะคะ
ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่ แปลกจริงๆคิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่ แปลกจริงๆคิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง